เดี๋ยวครั้งนี้ผมจะมาผสมเหยื่อให้ดูนะครับ เป็นสูตรเหยื่อที่ว่าลดต้นทุนครับ อันนี้เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ แค่นี้ครับง่ายๆครับ เป็นการลดต้นทุนนะครับ เดี๋ยวผมจะไปดักให้ดูนะครับว่าถ้าผมทำลักษณะเนี้ยมันจะดักได้ตัวไหมครับ ดักทั้งคืนนะครับเนี่ยประมาณนี้ครับก้อน อันนี้เป็นวิธีเอาเหยื่อออกของผมนะครับ ดูนะครับแล้วก็แกะแบบนี้นะครับ แล้วก็มันจะมีหินอยู่ก้อนหนึ่งเห็นไหมครับเนี่ย ข้อมือแนวนี้นะครับ ไม่ใช่ข้อมือแนวนี้นะครับ นะครับ มันก็จะอยู่แบบนี้ครับ วิธีการดักของผมนี่ไม่ยากครับ ไม่เป็นไรครับ แล้วก็แกว่งเหยื่อนิดนึงนะครับ เวลาดัก ก็เป็นอันเรียบร้อยครับขออนุญาตปิดนิดนึงนะครับกันขโมยครับ เดี๋ยวผมจะไปนั่งตกปลากับแกนะครับ น้ำชานี่อร่อยมาก หนึ่งตัวนะครับเนี่ย ไซส์สวยๆนะครับ เหยื่อเขาดีจริงๆนะครับ อันนี้คือตัวที่สองนะครับ เหยื่อตัวนี้ตกปลาได้นะครับ3ตัวแล้วนะครับ ปลาตะเพียนไซส์สวยๆนะครับ อันนี้คือตัวที่4นะครับ วันนี้ FC เต็มสระเลยนะครับ เยี่ยมครับ นี่คือผลงานที่ได้ครับ ดูครับ กุ้งกุ้งกุ้งเยี่ยมไหมครับ <laughs> คุณตามาตกปลาครับ อันนี้ก็คือผลงานที่ผมได้ทั้งหมดของวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะบอกเคล็ดลับนิดนึงนะครับ วันนี้นะครับ รอบนี้พิเศษนิดนึงนะครับ ผมจะทำให้สามารถใช้ตกปลาได้ด้วย ตกปลาชิงหลิวครับ ตกปลาหน้าดินพวกนี้ครับเดี๋ยวเรามาดูผลงานกันนะครับ ว่าหน้าตาจะอยู่ลักษณะยังไงนะครับ เดี๋ยวคอยติดตามผลงานนะครับติดตามครับผมเหยื่อตัวนี้ผมบอกให้เลยว่าเข้าดีมากนะครับ อันนี้อย่าดักกุ้งนะครับ <laughs> แต่สามารถใช้ตกปลาได้ด้วย อุดหนุนกันเยอะๆนะครับ ของเขาดีจริงๆนะครับ ไก่ทอดน้ำปลานะครับ แล้วก็อันนี้เป็น ต้มปลาหมึกยัดไส้นะครับ เพิ่งทำเสร็จเมื่อกี้นะครับ อันนี้น่าทานไหมครับ ดูครับ ปลาหมึกเด้งๆครับ อันนี้เป็นกับแกล้มกับข้าวปนกันครับ ผมทานให้ดูสักชิ้นไหมครับ เยี่ยม น้ำลำไยครับ ดูเนื้อของตัวอาหารครับ ผมบอกให้เลยว่าเนี่ยครับ สามารถปั้นเป็นก้อนได้เลยนะครับ เอาไว้ตกจิงหลิวได้เลยนะครับ เนื้อละเอียดมากครับ สำหรับท่านที่ว่าชอบตกปลาสามารถ ลองเอาไปตกปลาดูได้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปลองให้ดูก่อน เดี๋ยววันไหนผมว่างๆนี่ผมจะไปลองให้ดูนะครับ แต่ผมลองมาแล้วนะครับ ติดดีมากครับปลาตะเพียนปลานิลพวกนี้ มีสูตรรองกับสูตรหมักนะครับ เห็นความละเอียดของตัวอาหารไหมครับนี่ ละเอียดมากนะครับ ผมบอกให้เลยสามารถเอาไปตกปลาได้นะครับ อันนี้คือขั้นตอนการทำของผมนะครับ ขอบคุณสำหรับทุกๆออเดอร์มากนะครับ ที่ว่าช่วยกันอุดหนุนนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ มาดูเวลากันไหมครับ ว่า กี่ทุ่มแล้วครับเนี่ย จะตีหนึ่งแล้วนะครับ เห็นไหมครับ จะตีหนึ่งแล้วครับ ผมทำเพื่อทุกๆท่านได้หมดครับไม่ต้องกลัวอุดหนุนกันมาเยอะๆนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะทำการจัดส่งสินค้าให้นะครับ แล้วก็ทุกๆท่านก็จะได้เอาไปทดลองใช้กันดูนะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับทุกๆการอุดหนุนนะครับ ติดตามนะครับ เดี๋ยวครั้งนี้ผมจะมาผสมเหยื่อให้ดูนะครับ เป็นสูตรเหยื่อที่ว่าลดต้นทุนครับ เหมือนบางท่านที่ว่าดักที่ดักเยอะครับ ประมาณ 30-40 อันพวกนี้ครับ อันนี้คืออาหารลูกปลาดุกที่ว่าแช่น้ำแล้วนะครับเนี่ยผมแช่น้ำไว้แบบนี้ นะครับ ประมาณครึ่งกิโลครับอันนี้ ประมาณครึ่งกิโลนะครับ อันนี้เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับท่านที่ว่าซื้อเหยื่อไปแล้วใช้ที่ดักเยอะ และเหมือนกับว่าต้องการจะลดต้นทุนไม่ให้ราคามันสูงจนเกินไปเหยื่อห่อนี้50 บาทนะครับ50 บาท อาหารลูกปลาดุกครึ่งกิโลประมาณ15 บาทครับรำนี้ประมาณ10 บาทครับ อันนี้ประมาณกิโลหนึ่งนะครับรำนะ รำกิโลหนึ่งครับ แต่ว่ารำนี้ผมใช้ประมาณ10 บาทครับรำ10 บาท อาหารลูกปลาดุก15 บาท เป็น25 บาท25 บาทเหยื่อนี้อีก50ครับ75 บาทสามารถดักได้กุ้งประมาณ 30-40 อันนะครับ 30-40 อันนี้ ติดกุ้งสักกิโลก็ หลุดแล้วครับ อันนี้เป็นวิธีแกะเหยื่อนะครับ ดูนะครับ มันจะมีรอยขาดอยู่ตรงนี้ ฉีกได้เลยครับ นี่ครับ แกะได้เลยครับผม เป็นลักษณะนี้แล้วก็เทลงไปครับ ผสม เหยื่อตัวนี้มันเหมือนกับว่ามันเป็นหัวเชื้อครับ ผมบอกให้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปดักให้ดูนะครับ เนี่ยครับ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ ใส่สักครึ่งกิโลก็ได้ครับรำพวกนี้ อาหารปลาดุกสักครึ่งกิโลรำครึ่งกิโลครับ แล้วก็เหยื่อหนึ่งห่อ ดักได้ประมาณ 40-50 อันครับ ใส่ลงไปครับ ไม่ต้องเยอะมากประมาณนั้นได้แล้วครับ ก็คลุกเคล้าได้เลยครับ น้ำนี่ผมไม่ต้องใส่นะครับ เพราะเมื่อกี้อาหารลูกปลาดุกผมแช่น้ำไว้แล้ว ใส่สักนิดก็ได้ครับ ให้มันปั้นเป็นก้อนได้ แค่นี้ครับง่ายๆครับ เป็นการลดต้นทุนนะครับ เดี๋ยวผมจะไปดักให้ดูนะครับว่าถ้าผมทำลักษณะเนี้ย มันจะดักได้ตัวไหมครับ แค่นี้ครับง่ายๆ เหยื่อตัวนี้มันเป็นหัวเชื้ออยู่แล้วครับเนี่ยแล้วก็ปั้นเนี่ยครับ ปั้นเป็นก้อนก้อนขนาดนี้ครับ เดี๋ยวผมจะไปดักให้ดูนะครับ อันนี้เป็นวิธีการ เอาเหยื่อออกของผมนะครับ ยางวงเนี่ยเวลาเรามัดไว้เนี่ยครับ มันสามารถดึงออกได้เลยนะครับ เนี่ยดึงลักษณะนี้ครับ แล้วก็เอาออกครับ อันนี้สำหรับเหยื่อที่ผมเอาไปดักแล้วมันหมดนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ เนี่ยครับ แล้วก็แกะแบบนี้นะครับ แล้วก็มันจะมีหินอยู่ก้อนหนึ่งเห็นไหมครับเนี่ย ใส่ไปในอาหารนะครับ อาหารนี่ผมปั้นอันนี้ไม่ได้เปียกนะครับ เป็นพอชื้นๆครับ ลักษณะนี้นะครับ แล้วก็เอาหินใส่ไปก้อนหนึ่งนะครับ อาหารดูข้อมือผมนะครับเนี่ย ข้อมือแนวนี้นะครับ ไม่ใช่ข้อมือแนวนี้นะครับ ข้อมือแนวนี้ครับเนี่ยขนาดข้อมือผมนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปหินก้อนนึงนะครับ อย่าลืมนะครับ ขนาดหัวแม่โป้ง แล้วก็เนี่ยครับ เหมือนเดิมครับ ช่อเอื้อนแบบนี้ครับ แล้วก็ เอายางเนี่ยครับ รัดไว้ลักษณะนี้ นะครับ มันก็จะอยู่แบบนี้ครับ อยู่แบบนี้นะครับ แล้วเราก็ นี่ครับ ใส่ไว้เหมือนเดิมครับ ให้ไหมครับ แบบนี้ครับ ก็เสร็จครับ จะสูงกว่าพื้นอยู่ประมาณนิดนึงครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะไปดักให้ดูนะครับ ติดตามนะครับ ผมมารอบนี้น้ำแห้งมากนะครับ ฝั่งโน้นนี่มีรอยที่ดักเต็มเลยครับ <laughs> นะครับ รอยที่ดักเห็นไหมครับ ตรงนี้ก็มีครับเห็นไหมครับ รอยแปลกหญ้าพวกนี้ครับ เดี๋ยวรอบนี้ผมมาลองให้ดูนะครับ ว่าผมผสมเหยื่อแบบนั้น ว่าผลงานจะได้สักประมาณไหน เดี๋ยวคอยติดตามนะครับ ผมมาดักรอบนี้ 12 อันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ พรุ่งนี้เช้านะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ อันนี้ติดบ่ายสองบ่ายสามนะครับ น้ำประมาณครึ่งน่องนะครับ นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูวิธีการดักของผมนะครับ วิธีการดักของผมนี้ไม่ยากครับ แหวกหญ้านิดนึงครับ หาที่ที่ว่าสวยๆแบบนี้ครับเนี่ย เป็นป่ากกลักษณะนี้ครับ ก็แหวกหญ้านิดนึงครับ อย่าไปดักที่เขาเคยดักแล้วนะครับ เอาที่ใหม่ครับ <laughs> แล้วก็จมตาข่ายลงไปครับ ลักษณะนี้ครับ ร่มหักอีกแล้วครับอันนึง ไม่เป็นไรครับ แล้วก็แกว่งเหยื่อนิดนึงนะครับ เวลาดัก เนี่ยครับ เวลาดักก็แกว่งเหยื่อลักษณะนี้ครับ แกว่งนิดนึงครับ แกว่งแบบนี้ครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยครับ ซี่ร่มหักหนึ่งอันครับ ไม่เป็นไรครับ ขออนุญาตปิดนิดนึงนะครับ กันขโมยครับ <laughs> เอาหญ้าปิดนิดนึงครับ กันขโมยครับ กันขโมย อย่าให้เขาเห็นครับ โอเคครับผม เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะครับ ว่าผลงานจะได้สักประมาณไหนนะครับติดตามครับผม พอดักเสร็จ ฝนตกครับ กินไข่ปิ้งไหมครับ <laughs> ดักยังไม่ทันเสร็จดีครับ เปียกหมดแล้วครับ ยังไม่ทันเสร็จดีครับ ก็เปียกนะครับ เปียกเพล็ดเพล็ดครับก็เรียก เปียกเพล็ดเพล็ด เสนอภาษาใต้วันละคำนะครับ เปียกเพล็ดเพล็ด <laughs> หมายถึงเปียกเยอะครับ เปียกแบบ เปียกแบบเปียกทั้งตัวครับพูดง่ายๆผมเป็นคนใต้นะครับ ผมเป็นคนจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ แต่ผมชอบไปเที่ยวอีสานนะครับ ผมนี้ชอบบรรยากาศที่อีสาน ว่าจะย้ายไปอยู่บุรีรัมย์อยู่ครับ ถ้ามีเวลามีโอกาสว่างๆ หิวข้าวครับ ไปซื้อไข่ปิ้งมาเมื่อกี้หิวข้าวมาก ฝนตก แบบนี้ น้ำขุ่นหมดเลยครับ ผมว่า น่าจะเรียบร้อยอีก น่าจะเรียบร้อยอีก <laughs> ใบที่สองครับ <laughs> ยังไม่ได้ทานข้าวเลยครับวันนี้5 โมงแล้วครับ จะ6 โมงแล้ว ไข่ปิ้ง อร่อยครับร้านนี้ไข่ปิ้ง น้ำประจำ แล้วก็ไปซื้อน้ำชามานิดนึงครับเมื่อกี้ มันชื่นใจครับ ตาสว่างเลยครับ กินน้ำชานะครับ ชาที่นี่ขม ชาที่นี่ขม คุยสนุกสนุกครับคลิปผมนี้ ไม่ได้มีอะไรมากมายครับ สนุกสนานเนี่ยปาร์ตี้ ให้ความรู้ เป็นแนวทางครับ เยี่ยม คุณตามมาตกปลาแล้วครับ ผมให้ดูนะ เดี๋ยวผมจะไปนั่งตกปลากับแกนะครับ คอยดูนะ คอยชมผลงานนะครับ เดี๋ยวผมจะไปนั่งตกปลากับแกนะครับ เดี๋ยวผมเอาคันเบ็ดมาด้วยคันนึงเดี๋ยวผมจะไปลองเหยื่อให้ดู รอบนี้เดี๋ยวผมจะไปลองเทสเหยื่อให้ดูว่า จะได้ปลาหรือเปล่า น้ำชานี่อร่อยมาก <laughs> น้ำชาที่นี่อร่อยนะครับ ผมบอกให้ เก็บน้ำชาข้างสระครับ บรรยากาศโคตรฟิน ฝนเริ่ม ลงเม็ดเล็กแล้วครับเห็นไหม ฝนเริ่มจะแรงแล้วเดี๋ยวผมจะไปนั่งตกปลานะครับ คอยชมนะครับ เห็นไหมครับเนี่ย เต็มเลยครับ กุ้งล้วนๆครับ หน้าดักนะครับตรงนี้ ผมมานั่งตกปลาครับ ผมตกได้แล้วนะครับหนึ่งตัวนะครับเนี่ย ผมมายืนตกกลางน้ำนะครับ เห็นไหม <laughs> เบ็ดชิงหลิวนะครับ เบ็ดชิงหลิว นี่ครับ ได้หนึ่งตัวแล้วนะครับ ปลาตะเพียน ไซส์สวยๆนะครับนะโอเคครับผม เหยื่อเขาดีจริงๆนะครับ FC เต็มสระเลยครับเนี่ย หล่อไหมครับเนี่ย FC นะครับ ฝั่งนู้นก็มีนะครับ ฝั่งนู้นเขาก็ตกปลากันนะครับ เห็นไหม อันนี้คือตัวที่สองนะครับ เบ็ดชิงหลิวนะครับ เบ็ดชิงหลิว นี่ครับ ผมมายืนตกกลางน้ำนะครับ วันนี้มาลองเหยื่อให้ดูนะครับ ว่าเหยื่อตัวนี้สามารถตกปลาก็ได้นะครับ ดักกุ้งก็ได้นะครับ เหยื่อเขาดีจริง ๆ นะครับโอเคครับผมสองตัวแล้วนะครับสองตัวแล้วนะ ตัวที่สามนะครับ ผมมาลองเหยื่อให้ดูนะครับ เห็นไหม เหยื่อตัวนี้ตกปลาได้นะครับสามตัวแล้วนะครับปลาตะเพียนไซส์สวยๆนะครับ เบ็ดที่ใช้นี้เป็นระยะ3 เมตรนะครับ คันหนึ่ง200 กว่าบาทครับ ซื้อมานานแล้วไม่ได้ค่อยได้ใช้ วันนี้มาลองให้ดูนะครับโอเคนะครับ อุดหนุนกันได้นะครับเหยื่อขั้นเทพนะครับ อันนี้คือผลงานที่ผมได้นะครับ ของผมสามตัวนะครับมีตัวใหญ่ตัวนี้ตัวหนึ่งครับ แล้วก็อันนี้สองตัวนะครับ โอเคนะครับ อันนู้นเบ็ดผมครับ ผมลงไปตกในน้ำนะครับ ผมมาลองเบ็ดให้ดูนะครับ เยี่ยม อันนี้คือตัวที่สี่นะครับ เห็นไหมครับ เหยื่อผมดีจริง ๆ นะครับ ตกปลาได้นะครับ เหยื่อนี้นะครับ อันนี้ผมมาลองให้ดูนะครับ ดูไซส์ครับ ใช้ได้ไหมครับ แต่ว่าผมไม่ได้วางกล้องนะครับ ผมมายืนตกในน้ำครับ อันนี้ผมตกให้เขานะครับ <laughs> โอเคครับผมสี่ตัวแล้วนะครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC แล้วก็สวัสดีทุกๆคนที่เข้ามาติดตามนะครับเช้านี้ผมมาดูที่ดักกุ้งนะครับ เมื่อวานตอนเย็นผมมาดักทิ้งไว้ 12 อันนะครับ เดี๋ยวรอบนี้เรามาดูกันนะครับ ว่าเหยื่อสูตรนี้ที่ผมผสมตัวอาหารลูกปลาดุกเพิ่มแล้วก็รำเพิ่มเนี่ย มันสามารถลดต้นทุนได้ครับอยู่ประมาณ 75 บาท เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเหยื่อตัวนี้ที่ว่าผมทำการผสม แล้วก็ลองเอามาดักดูว่าผลงานจะได้สักประมาณไหน เดี๋ยวคอยติดตามผลงานนะครับติดตามนะครับเหยื่อตัวนี้สามารถใช้ตกปลาก็ได้นะครับที่ผมทำใหม่เป็นรุ่นใหม่ตัวใหม่นะห่อละ50 บาทนะครับ ถ้าว่าเข้าดีอุดหนุนกันเยอะๆนะครับติดตามครับผม FC ผมนะครับเนี่ยน้องๆเขาครับ <laughs> เยี่ยมครับ เดี๋ยวเรามาดูอันแรกกันนะครับ อันนี้ติดเยอะครับ ดูครับ กุ้งพวกนี้ครับ เดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปกันนะครับ นี่ครับ เยี่ยมครับ เดี๋ยวเรามาดูอันต่อไปกันนะครับ อันนี้น่าจะติดเยอะครับ อันนี้เข้าใช้ได้เลยครับ ดูครับ ติดใช้ได้เลยครับ ก็ถือว่าเยอะครับ เดี๋ยวไปดูอันต่อไปกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอันต่อไปกันนะครับ อันนี้ได้ปลาสลิดตัวใหญ่หนึ่งตัวครับ กับกุ้งนะครับ ปลาสลิด กับกุ้งครับ เห็นไหมครับ อันนี้ได้เยอะครับ กุ้งก็เข้าเยอะ นี่ครับผม นี่คือผลงานที่ได้ครับ เยี่ยมครับ เดี๋ยวไปดูอันต่อไปกันดีกว่าครับ เดี๋ยวมาดูอันต่อไปกันนะครับ อันนี้ติดเยอะครับ นี่ครับ ดูครับ กุ้งกุ้งกุ้ง โอเคครับผม เดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปกันนะครับ ทีมงานถือ ที่ดักครับ เดี๋ยวมาดูอันต่อไปกันนะครับ อันนี้เข้าเยอะ อันนี้ดูครับเนี่ย อันนี้ติดเยอะครับ นี่นะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปกันนะครับ เช้าๆนะครับ ได้น้ำลำไยสักแก้วนะ น้ำลำไยสักแก้วนะ <laughs> เดี๋ยวมาดูอันต่อไปกันนะครับ อันนี้เข้าเยอะครับ เห็นไหมครับเนี่ย โอเคครับผม เดี๋ยวไปดูอันต่อไปกันนะครับ เดี๋ยวมาดูอันต่อไปกันนะครับ อ๋ออย่าจองเครื่องแรงนะเครื่องนะ <laughs> จองเครื่องเครื่องแล้ว อันนี้ติดกบด้วยครับ อันนี้ได้กุ้งด้วยครับ เยอะครับ ดูครับ เยอะนะครับ เดี๋ยวไปดูอันต่อไปกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอันต่อไปกันนะครับ ติดกบอีกแล้วครับ กบเยอะครับช่วงนี้ ดูครับ กบแล้วก็ปลาแล้วก็กุ้งครับ เยอะไหมครับ โอเคครับผม เดี๋ยวไปดูอันต่อไปกันนะครับ เดี๋ยวมาดูอันต่อไปกันนะครับ อันนี้ก็เข้าเยอะนะครับ นี่ครับ โอเคครับผม เดี๋ยวไปดูอันต่อไปกันนะครับ เดี๋ยวมาดูอันต่อไปกันนะครับ อันนี้เข้าเยอะครับ อันนี้เหยื่อยังมีอยู่นะครับ เหยื่อปกติถ้ายังมีอยู่เนี่ยกุ้งมันจะเข้าเยอะครับ เห็นไหมครับ เหยื่อยังมีอยู่นะครับ แต่กุ้งอันนี้เข้าเยอะ เต็มเลยครับ ถ้าในเหยื่อหมดกุ้งมันออกได้นะครับ เดี๋ยวรอบหลังต้องมาลองดักใหม่ ไม่ต้องดักนานมากนะครับ เยอะไหมครับ อ่ะโอเคครับผม เดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอันต่อไปกันนะครับ อันนี้เข้าเยอะครับ รอบนี้เสียดายครับเมื่อวานผมมาดักทิ้งไว้ใส่เหยื่อไว้น้อยครับ ดูครับนี่ ดูนะครับ เข้าเยอะครับนี่ถ้าใส่เหยื่อไว้เยอะๆนะครับโห เละครับพูดง่ายๆเละครับพูดง่ายๆเยอะไหมครับ ดูครับกุ้งล้วนๆครับผม กุ้งนะครับกุ้ง โอเคครับผม เดี๋ยวไปดูอันต่อไปกันนะครับเดี๋ยวมาดูอันต่อไปกันนะครับ แต่ว่านี้จริงๆนะ ถ้าบอกผมใส่เหยื่อแบบมาไว้นี่เราคิดกันในข้าวจังเลย แต่นี่เหยื่อมันมดคือมันออก เสียดาย มันดูมากันนะคุณวัน อันนี้ข้าวเยอะครับ นี่ อันนี้เหยื่อยังมีนะครับ ดูนะครับอันไหนที่ว่าเหยื่อยังมีนะครับเห็นไหม แปลกครับ อันนี้เหยื่อมีครับ ดูกุ้งเข้าครับ <laughs> เยอะนะครับ ถ้าเหยื่อยังมีนี่ยังเข้าเยอะแต่ถ้าเหยื่อหมด เหยื่อหมดก็กุ้งหมดครับเหยื่อหมดก็กุ้งหมดครับ <laughs> เยอะไหมครับ เข้าเยอะครับ
โดยจะเรียกหรือปลาตามที่ตรงที่ตามที่นะ
ลองคิด อ่ะเดี๋ยวไปดูอันต่อไปกันนะครับโมกับคุณลุงก็หน่อยครับ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูอันต่อไปกันนะครับ กุ้งเข้าเยอะนะครับแต่หอยก็เข้าเยอะครับ แต่กุ้งนี้ดูครับนี่ เข้าเยอะมากนะครับกุ้ง ดูครับ กุ้งเข้าเยอะครับแต่หอยก็เข้าเยอะครับ เต็มครับ ดูครับกุ้ง เยอะนะครับ เห็นไหมครับ ไม่ใช่ว่าผมบอกว่ากุ้งเยอะแล้วมันไม่เยอะดูครับกุ้ง โอเคครับผมเยอะไหมครับ โอเคครับผม เดี๋ยวไปดูอันต่อไปกันนะครับ คุณตามาตกปลาครับ
เอาไปนู่นเลย
โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาดูอันสุดท้ายกันนะครับ เห็นไหมครับนี่
โอ้โห
บอกแล้วว่าถ้าเหยื่อยังมีเนี่ย
เยอะแยะกันนะ ห้อยก็มีแต่ว่ากุ้งก็เยอะ
เข้าเยอะครับ <laughs>
ห้อยหมาก็ไม่ห้อยห้อยเยอะแยะเลย
ดูครับนี่อันนี้เหยื่อยังมีอยู่ครับ แต่ว่า หอยโข่งก็มีนะครับไซส์เริ่มเลยครับ
เอาตัวไหนผมว่าพวกกัน
นี่ครับดูไซส์ครับ <laughs> เอาครับ
นี่ยังเล็กนะ
นี่ผมปล่อยเลยจังเตี้ยนี่ตัวตาตันนี่
นี่ยังเล็กกันนี่ ตัวนี้
ผมปล่อยเลยจังเลย
หลักของมันตายไปเปล่า
ไปครับ
ๆ ไปป่าเต้นเงินบ่อปลาปุ๊บ
นะแต่ว่าพูดถึงว่าโค้งมันเหลี่ยมเอาไว้เนาะผมมันไปใช้ในบ่อแล้วไปนั้นมันใหญ่นะ
ไงแต่ถึงก็
ผมมันเกิดขโมยโคจรมันนี่ทีนี้มันหมาก
แล้วก้อนสิ
อ่ะดูครับเยี่ยมไหมครับ เยี่ยมไหมครับ โอเคครับผมเดี๋ยวไปดูผลงานรวมกันนะครับ ติดตามครับผม เยี่ยมไหมครับ <laughs> อันนี้ก็คือผลงานที่ได้ทั้งหมดของวันนี้นะครับ ดูครับ เยี่ยมไหมครับ และกบ2ตัวนะครับ นี่ครับ2ตัวครับกบ โอเคไหมครับ ผลงานที่ได้ กุ้งก็2กิโลกว่าครับ ประมาณ2กิโลกว่าๆครับ ผมว่า2กิโลกว่าแหละครับ เกือบ3กิโลแหละครับ เดี๋ยวผมจะบอกวิธีการดักนิดนึงนะครับ รอบนี้นะ ถ้าดักไว้นานๆนี่ใส่อาหารเยอะๆนะครับ เพราะกุ้งพวกนี้มันออกได้นะครับ ถ้าพออาหารหมดปั๊บกุ้งมันก็จะออกไปเลยครับ จะเหลือจำนวนน้อยครับ แต่ถ้าเหมือนอาหารมันยังมีอยู่ กุ้งมันก็ยังอยู่ในตาข่ายได้ครับอันนี้เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับ ถ้าดักใส่เหยื่อไม่เยอะดูสัก4ชั่วโมง5ชั่วโมงก็ดูได้แล้วครับ แต่ถ้าดักแล้วใส่เหยื่อไว้เยอะๆดักไว้ข้ามคืนข้ามวันก็ได้ครับ กุ้งพวกนี้มันก็จะอยู่ในนั้นแหละครับ แต่ถ้าเหยื่อหมดนี้มันออกครับ <laughs> เหยื่อนี้ผมมาทดลองให้ดูแล้วนะครับว่าผลงานที่ได้ประมาณไหนนะครับ แล้วก็เหยื่อของผมสามารถเอาไปผสมกับตัวอาหารลูกปลาดุกหรือว่ารำเพิ่มสามารถดักได้เป็น 40-50 อันนะครับ ต่อ1ห่อห่อละ50 บาท คุ้มที่สุดแล้วครับ ราคานี้ลงทุน75 บาทนี่ผมได้กุ้งเกือบ3กิโลครับ กบด้วยครับ2ตัว เอาไปขายได้ประมาณ 400-500 ครับนี่ คุ้มแม่ครับลงทุน75 บาท อาหารยังเหลือเยอะแยะครับที่บ้านเมื่อวานผมยังให้น้องไปดักที่อื่นเลยครับ ผมเอามานิดเดียวครับเมื่อวานผมปั้นก้อนนิดเดียวครับ แต่ว่ารอบนี้หอยมันเยอะครับ มันเลยเข้าไปกินตัวอาหารหมดคนนี้ครับนี่ถ้าหอยไม่เยอะนะครับ ผมบอกให้เลยเข้าเยอะกว่านี้ ถ้าผมใช้เป็นตัวที่ห่ออาหารสีฟ้าๆครับ มันจะเก็บอาหารไว้ได้นานกว่า อันนี้มันช่องมันห่างเยอะคนนี้ครับ อย่าลืมสั่งไปใช้กันนะครับเหยื่อนี้สามารถสั่งผ่าน Shopee นะครับเหยื่อดักกุ้งดักปลาขั้นเทพนะครับ ตอนนี้ระบบกลับมาปกติแล้วนะครับ สั่งกันได้นะครับห่อละ50 บาท หรือว่าผ่านเพจผมหากินถิ่นบ้านเรานะครับ Sky Fishing นะครับ ก็สามารถสั่งเข้ามาได้ ผมจะเป็นคนทำการจัดส่งให้เองนะครับ แล้วก็ผ่าน Lazada ก็ได้ครับเหยื่อดักกุ้งฝอย50 บาทเหมือนกันหมดครับเก็บเงินปลายทางนะครับ อย่าลืมนะครับ อุดหนุนกันเยอะๆนะครับเหยื่อนี้ใช้งานได้จริงนะครับ เห็นไหมครับผลงานที่ได้ทั้งหมดเนี่ยครับเยี่ยมไหมครับ นี่นะครับ ผมลองให้ดูแล้วนะครับ ว่ามันใช้ได้ เยอะมาก โอเคครับผมเดี๋ยวเอากุ้งไปขายก่อน เอากุ้งไปขายเอากบไปทอดครับเอากุ้งไปขายเอากบไปทอดครับ <laughs> ติดตามนะครับ เดี๋ยวครั้งต่อไปผมจะมาดักปลาซิวให้ดูนะครับติดตามครับผม